ที่จังหวัดกระบี่ครับจัดกิจกรรมปลูกฟื้นฟูหญ้าทะเล เพื่อให้น้องมาเรียมและก็ยามี เนื่องในวันพยูนแห่งชาตินะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวรรณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ พลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามเปิดกิจกรรมปลูกฟื้นฟูหญ้าทะเลเพื่อน้องมาเรียมและน้องยามีนเนื่องในวันพยูนแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวรรณวรีนารีรัตนราชกัญญากิจกรรมครั้งนี้ครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมของวันพยูนแห่งชาติโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ร่วมกับกองทัพเรืออุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีและเนเจอร์ไมล์เอ็ดได้จัดขึ้นมานะครับเพื่อรณรงค์เผยแพร่ความรู้ความเข้าใจความสำคัญและการอนุรักษ์พยูนและหญ้าทะเล พร้อมทั้งเผยแพร่การดำเนินโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวรรณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงมีเจตนารมณ์ที่จะอนุรักษ์แนวปะการังกัลปังหาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยโดยโปรดให้มีการจัดตั้งมูลนิธิและโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยเพื่อให้แนวปะการังกัลปังหาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยครับได้รับการอนุรักษ์และฟื้นฟูกระตุ้นและปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนได้เห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรทางทะเล